สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับผู้ที่มีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญในรูปแบบของ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้เก็บไว้เยอะนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจรวยได้เลย เตรียมกระเป๋านะครับรับเงินไว้ได้เลย แต่ก็เป็นเรื่องยินดีภาคภูมิใจสำหรับผู้ที่มี เหรียญแบบนี้เก็บไว้เป็นจำนวนมาก ขายได้รวยจริงครับ ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้า สตางค์ขอย้ำเหรียญนี้รับซื้ออยู่ในราคา สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทนะครับแต่เหรียญจะต้องอยู่ในสภาพไม่ผ่านการใช้ สภาพที่สวยงามนะครับถ้าแบบไม่สวยนะครับไม่สวย อาจจะลดค่าด้อยลงมานิดหน่อย อาจจะรับซื้ออยู่ในราคา สองหมื่น บาท แต่ถ้าใหม่กิ๊บเลยนะผู้ชม ให้เลยครับราคา สามหมื่น บาท มีหลายต่อหลายคนนะครับที่ไม่ค่อยได้สนใจใน เหรียญ แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ไปสนใจอย่างอื่นนะครับแต่สำหรับเหรียญยี่สิบห้า สตางค์กาญจนาภิเษกนี้มีราคา สูงถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวใครมีเตรียมตัวขายได้เลยนะครับอ่าผมจะให้ที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่า แบบไหนที่ราคา สามหมื่น บาท นะครับอ่าตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ ชมเหรียญที่มีราคาสูงถึง สามหมื่น บาท ผู้ชมสังเกตตรงที่วงขอบเหรียญนะครับเหรียญจะเป็นขอบแบบสองชั้นนะครับขอบจะต้องหนาและใหญ่ แล้วก็ เส้นวงกลมวงรอบขอบเหรียญขอบเหรียญจะต้องสม่ำเสมอไม่ใช่มีอยู่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็หายไปไม่เอานะครับ จะต้องสม่ำเสมอวงรอบขอบเหรียญ ตามนี้นะครับใครมีแบบที่นำเสนอนะครับติดต่อไป รับซื้อนะครับ สำหรับเหรียญในราคา สามหมื่น บาทจะต้องมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับขอบนะครับ คุณสมบัติของเหรียญนะครับจะต้องอยู่ในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ และสวยงาม วงรอบขอบเหรียญจะต้อง คมชัด ยิ่งชัดยิ่งแพง อันดับต่อไปให้ผู้ชมดูด้านหลัง ด้านหลังให้ผู้ชมดูตรงที่ที่ตราสัญลักษณ์นะครับที่เป็นรูปมงกุฎนะครับ เขาเรียก พระปรมาภิไธยเปล่าไม่รู้นะผู้ชมถ้าพูดผิดต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่เป็นรูปมงกุฎละกันนะครับที่เปล่งแสงรัศมีออกมานะครับ กับข้อความที่เขียนว่ากาญจนาภิเษก เห็นไหมผู้ชม แล้วก็สังเกตด้านล่างนะครับเลขห้าสิบไทยที่เขียนว่าห้าสิบสตางค์ ปลายหางเลขห้าสิบ จะชิดติดกับตราสัญลักษณ์ผู้ชมเห็นไหมแล้วก็ไม้หันอากาศคำว่าสตางค์เห็นไหมผู้ชม นี่คือเหรียญแบบที่มีราคา สามหมื่น บาท โดยเหรียญปกติแบบทั่วไปแล้วจะห่างนะผู้ชมวงรอบขอบเหรียญจะเป็นแบบชั้นเดียว แล้วก็ตราสัญลักษณ์ห้าสิบปีนะครับ ที่เป็นรูปมงกุฎนะครับจะห่างจาก ข้อความ ซึ่งเหรียญที่มีราคาสูงถึง สามหมื่น บาทนั้น จะแตกต่างจากที่เป็น เหรียญปกติธรรมดาทั่วไป เรื่องสีสันของเหรียญนั้นอาจจะแตกต่าง ออกไป ก็มีการ ปรับแต่งนิดหน่อยอ่าก็อย่างว่าเพื่อความสวยงาม ใครมีเหรียญตรงตามที่บอกนะครับ ติดต่อไปผมจะให้ที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับวิดีโอนี้แชร์ได้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูว่าเหรียญมีตรงตามที่บอกหรือเปล่า บอกเพื่อนด้วยนะครับถ้าใครมีแบบนี้ วันนี้ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไปสวัสดีครับ